นางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดา
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องรบกวนท่านประธานหารือเพื่อผ่านเรื่องไปยังผู้ว่าราชการ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ดิฉันได้รับการประสานจากนายราวิลอิวรุณว่า บริเวณชุมชนนะคะ ของ ชุมชนริมคลองเจ็ดขนัดบริเวณเขตนี้อยู่ในเขตสวนหลวงนะคะ คือบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่เหมือนเป็นพื้นที่ตาบอดชุมชนนี้อยู่อาศัยกันกว่า80หลังคาเรือนมีประชากรกว่า450คนนะคะแต่เป็นชุมชนที่ไปมาหาสู่เนี่ยกันไม่ได้ต้องใช้เส้นทางเนี่ยโดยการข้ามเรือเท่านั้น ชุมชนนี้ได้รับความเดือดร้อนเมื่อ เขาเจ็บป่วยในเวลาค่ำคืนเนี่ยไม่สามารถที่จะ ข้ามคลองไปหาหมอได้ในเวลากลางคืนหลายครั้งที่จะมีชาวบ้านเนี่ยต้องเสียชีวิตเนื่องจากว่าไปหาหมอไม่ทันนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะไปใช้สะพานทางเชื่อมบริเวณของชุมชนอื่นเนี่ยก็มีระยะทางกว่าอีกเกือบ2กิโลเมตรซึ่งมันไกลมากชุมชนก็ค่อนข้างเปลี่ยวดังนั้นดิฉันจึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยได้อนุเคราะห์สร้างสะพานให้คนข้ามนะคะเน้นว่าไม่จำเป็นต้องให้รถข้ามให้เฉพาะคนข้ามก็ได้เป็นสะพานเล็กๆเพื่อให้ชุมชนได้รับความสะดวกขอทางเชื่อมเนี่ยบริเวณจุดชุมชนคลองบ้านใหม่เพื่อข้ามไปยังชุมชนในระยะทางแค่23เมตรเองค่ะนะคะจุดตรงนี้ชาวบ้านได้ทำการขอความอนุเคราะห์ร้องเรียนที่จะสร้างสะพานมาหลายครั้งและหลายปีมากแต่ว่าไม่ได้รับการอนุมัติสร้างเลยดังนั้น ในเมื่อเรามีผู้ว่าราชการคนใหม่แล้วเนี่ยจึงขอให้ท่านเนี่ยลงมาดูแลในชุมชนนี้นะคะเพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย ต่อการดำรงชีวิตค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับ